สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง เป็นคลิป เปิดหัวเลยประจำวันที่ 14 ครับเนาะก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับเป็นวันหยุดชดเชยของวันแม่แห่งชาตินะฮะ13 12 13ไล่มือ ยันเว้าผิดกันเว้าผิดนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นละ มีคนว่าโหลด <laughs> พี่น้อง วันที่14กล่าวในภาพรวมก่อน มีหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้น อะไรเป็นตั้งแต่ยามมาเช้านะครับ2 โมงเช้า บอสโจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับก็สิไปถ่ายรายการ คือเก่านะครับที่จริงวันที่14นะครับก็เป็นมื้อพัก นะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับก็สิปล่อยเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก MV นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นก็ได้เอา teaser ของเพลงนี่นะครับธรรมดาแต่ว่าพิเศษ เนาะ ผมเบิ่งก่อนผมย่านผมอ่านชื่อเพลงผิดนะครับของน้องนัทนี่แหละครับนัทสุริศักดิ์นี่ เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษน้องนัทสุรศักดิ์นะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งเล่น MV เป็นความฝันของอีหลาเด้เพิ่นอยากเป็นนางเอก MV ไปดันให้เพิ่นให้มาเลี้ยงโลดนะพี่น้อง เนาะ มันบ่มีกระแสหยังแล้วเนี่ย ให้พี่น้องฮู้ให้คนทั้งโลกได้ฮู้เลยว่าเอ้ย น้องอุ๋งอิ๋ง ถ้าได้ออกกล้องหรือว่าถ้าได้ไปสัมผัส งานแสดงต่างๆโปรเจกต์หยังต่างๆนี่ให้มันเปรี้ยงโลดเอาไว้ซ้ำนี่เรื่องนี้ นี่คือเรื่องที่2นะ เรื่องที่3ของมื้อวันที่14ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านครับ รอ ก็คือเดี๋ยวบอสโจเพิ่นสิไปวัดหัวลำโพงนะครับไปเฮ็ดบุญนะครับเพิ่นก็อาจจะมีการ เขาเอิ้นว่าจับปิงปองหรือว่าอะไรยังไงคือเราบอกไว้แล้วนะครับเราบอกไว้แล้ว ประมาณจักโมงนะครับเดี๋ยวพี่น้องก็ถามเบิ่งนะครับเพิ่นว่าเพิ่นอัดรายการมันก็บ่สามารถสิบอกได้ว่ายามใดนะครับผมก็ฮู้คือกันกับพี่น้องแค่มาเว้าจากันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ <coughs> ขอเว้าจากันในเรื่องเดียว นะครับ พูดจากันในเรื่องเดียวเลย มันเป็นเรื่องที่ ครอบคลุมนะ ครอบคลุม ก็คือ อยากสิมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ บอสโจ หรือนายห้างเพิ่นนี่ละ แล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋ง ลูกสาวนายห้างนะครับ นายห้างน้อย มาให้กำลังใจนายห้างใหญ่กับนายห้างน้อย คือว่า มื้อนี้ เพิ่นก็สิไปเข้ารายการเนาะปกติ หลายคนหลายท่าน ศิลปินหลายคนหลายท่าน ในวงในทีมงาน บ่ว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตบ่ว่าจะเป็นวงใหญ่ที่เพิ่นซ้อมเพิ่นก็ได้พักได้หยัง แต่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่ได้พักครับ บอสโจนะ ไม่ได้พักครับ นี่ กะเลยอยากจะมา กระตุ้นพี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้บอสน้อยกับบอสใหญ่ นายห้าง น้อยนายห้างใหญ่ เพราะว่า เมื่อวานผู้เจ้าได้เบิ่งบ่ กว่าน้องอุ๋งอิ๋ง สิได้ไปงาน กว่าบอสโจสิไปฮอดงานฟ้าวว่าซั่น ถ้าพี่น้องเบิ่ง แบบเบิ่งภาพรวมๆอ่ะเฮาสิอ่านออก นะครับแต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งแค่ ภายนอกที่เพิ่นถ่ายเห็นถึงความบันเทิงเนี่ยเฮาก็สิได้แค่แต่ความบันเทิงแต่ว่าคันเฮาเบิ่งว่าป๊าด งานเร่งรีบงานหลายงานหยัง กลางเว็นก็ บ่ได้นอนเต็มอิ่มเนาะเมื่อวานน่ะเบิดมื้อพี่น้องก็ได้เบิ่งอะเห็นบ่คลิปบ่ค่อยได้ออกมาว่าเพิ่นถ่ายรายการแล้วบัดนี้ก็ฟ้าวไปรายการอยู่บางนาว่านนอกสุขุมวิท105นะครับ บาดนี้ผมมาเบิ่งคลิปพ่อเอกบัดนี้ คลิปพ่อเอกที่ถ่ายตอนยิงเขาเนาะเมื่อวานเมื่อคืนนะครับ ตอนเลิกงานอุ๋งอิ๋งว่ามันบ่มีฮอดแฮงสิหย่ำข้าวแหม แทบจะไม่มีแรงแม้กระทั่งเคี้ยวข้าว <laughs> เจ้าไปเบิ่งผมว่าโอ้ยอีหล่า เมื่อยอะเด็กน้อย17ปีแหมพี่น้อง ยังไม่ถึง18เลยนะถ้า10นี่คือ17ย่างเข้า18เนาะ คือแบบให้ในบรรลุนิติภาวะเบิ่งสภาพร่างกายสภาพจิตใจ บอสโจพาอีหล่าไปโอ้สองคนนี่ยอมรับเลยแม่นแท้โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะผมว่าในรายการเนี่ย หมอลำไอดอลเนี่ยผมว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะน่าจะเป็น โค้ช ที่อายุหน่อยที่สุดละผมว่า ในรายการนี้นะ แล้วเป็นตัวที่แบบ ผมเชื่อเลย ถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในรายการเนี่ย เรตติ้งกับบ่น่าสิปานใดก็สิดีอยู่ล่ะแต่ว่ามันก็สิดีระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีน้องอุ๋งอิ๋งไปเนี่ย ผมเชื่อว่าเรตติ้งมันสิสูง ก็คือง่ายๆ key man น่ะ ของรายการน่ะ ตัวชูอ่ะ ตัวชูของรายการและเป็นศิลปินที่ตัวเล็กที่สุดเพิ่งเข้ามาในวงการ ใหม่ๆแดงๆเลยอ่ะเนาะแม่นบ่ล่ะส่วนใหญ่ก็เจ้าก็สิคอยมาขยับมาจากจังซั่นจังซี่อันนี้เปี้ยงขึ้นมาแล้วอยู่โอ้โหแบบ กดดันนำอีหล่าคือกันนะครับสำหรับรายการนี้ก็ถาเบิ่งนะครับถาเบิ่งเพิ่น on air แล้วก็ ทีมท้าย คลิปนี้ ก็คือโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวมาอ่านโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะครับ เพิ่นก็โพสต์แหละเป็นโพสต์ หลังจากแล้วงานเที่ยงคืน13นาที น้องอิงโพสต์ว่าส่งงานวันนี้ค่ะ ส่งงานวันนี้ค่ะขอบพระคุณมาลัยจาก ทีมงานส่งขาด มาลัยจากพ่อชาติมาลัยจาก พ่อโต้งมาลัยจากพ่อนายมาลัยจากพ่อยุทธอุดรธานี FC จากบอสโจคุณเด้ขอขอบพระคุณตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากหน้าเวที รวมทั้งอาหารและผลไม้ต่างๆที่เอามาฝากหลาเด้อจ้า สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่หอบความฝันมาจากบ้านเฮาหลาก็เป็นกำลังใจและขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่ประสบผลสำเร็จในเร็ววันร่ำร่ำรวยๆทุกคนเลยเด้อจ้า ขันคิดฮอดบ้านเฮาขอให้เพลงของหลา ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ให้กำลังใจทุกๆคนในการสู้ต่อเด้อจ้า นี่ แต่สำหรับ FC ก็ขอส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งคือกัน ในการสร้างผลงานในการสู่งานเมื่อหยุดก็บ่ได้หยุดก็ต้องไปถ่ายรายการ สร้างฝันสร้างความสุขสร้างฝันให้เจ้าของสร้างความสุขให้พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ FC ภาระน้องอิงยังมีหลายพี่น้อง บ้านก็ต้องยังมีอยู่อิน รถเดียวออกมาก็ต้องส่งต่อ มีเรื่อยๆครับมันก็สิเป็นความสำเร็จต่อๆไป นะครับความสำเร็จไม่มีสิ้นสุดครับ ถ้าเราทำ ถ้าเราคิดและเราพัฒนาตัวเอง นะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงซ้ำนี้ ขอให้พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องอุ๋งอิ๋งให้บอสโจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่นะครับก็สิมีเรื่องมาเตือนภัยคือกันได้สำหรับมื้อนี้สำหรับผมน่าสิมีหลายคลิปเพราะว่าผมรีดมาในหัวผมอยู่กับเบิ่งก่อนว่ามันจะได้เฮ็ดคลิปใดแน่เนาะโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องฝากกดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ